เฮ็ดหยังเฒ่า
สวัสดีครับพี่น้อง นึ่งข้าวไว้กินแลงตัว ใส่ติ๊บข้าวห้าเลยไปเฮ็ดงานกลางคืน นึ่งข้าวใส่ติ๊บข้าวไปพร้อมมื้อแลงตั้งอยู่หน้าเซเว่นพู้น อืม บ่สดบ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานหมดคืนหมด กลางเว็นก็เฮ็ดเมื่อคืนกลางคืนก็เฮ็ดฮอดหกโมงเช้า นอนกลางเว็นก็นอนบ่ได้พี่น้องโอ้ยร้อนหลาย นึ่งข้าวกินแลงครับพี่น้อง เมนูแรกพี่น้อง
อิหยังนะเธอ
เอ๊ะ
คืออิหยังเด
จะว่าจักบาท
จักแหล้ว
หอยเศร้า
ป๊อ
แพงก็บอกหอยแครง ก็สิซื้อเทื่อเดียวแต่แล้วหอยคือมาเพื่อเฮ็ดคลิปก็ซื้อได้นี่พี่น้องบอกหอยกระต่ายเนี่ย
หอยกระต่าย
แพงก็บอกหอยแครง เนี่ย
เออ
เนี่ยแพงก็บอกหอยแครงพี่น้อง
ป๊าโธ่
ร้อยเศร้าหอยแครงยังกระลอกกาเก้าสิบ น้อยหน่อยก็เก้าสิบเนี่ย ป้าพี่น้องร้อยเศร้า
แพงขนาด
เงือดหลายก็เลยซื้อมาสั่งว่ามาเฮ็ดคลิปเนาะ
อ่ะ
พอได้ กินให้หมู่เบิ่ง
เอาละ เดี๋ยวน้ำจิ้ม
ล้างก่อน อืม ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเอาหวดมาเสิร์ฟไว้
เสิร์ฟไว้บ่
อืมหวดเสิร์ฟไว้ก่อนว่าเลย
อย่างหนึ่งทางหอยอย่างหนึ่งทางเข่า
นี่ก่อน
นึ่งข้าวให้สุกก่อน สินึ่งหอย
หนึ่งข้าวซุปก็ต้องหนึ่งหนึ่งหมกหอยหนึ่งหมกหอยขี่กระต่าย
หอยขี้กระต่าย มีหอยขี้กระต่ายด้วยนะ
หอยขี่กระต่าย น้อยหน่อยหอยขี่กระต่ายหอยขี่กับหอยโข่งตัว
ครับ
แม่นบ่หอยโข่งบ้านเขาว่ามีหรอบ้านยุคอุบลเขาว่ามีหรอ
แม่น
เขาเฉลี่ยคมคืนมันเมื่อล่ะเป็น
หอยโข่งบ่มีแล้วบ้านเรา
ตัวลอยๆเนี่ยมันแม่นบ่มันตายบ่เหรอ เรื่องคำหนักก็เด้อ
อืม เออ นึ่งเข้าไปแล้ว
หนึ่งหอยขี่กระต่าย เสิร์ฟไว้ล้างเรียบร้อยแล้ว ตามน้ำ เข้ามาแล้วใส่ให้ไหนเหรอ เดี๋ยวได้นี่
จักเซ่หยังจักเซ่บะแถวบ้านเราเขาจะเซ่
แม่นบอก เส้นแถวบ้าน
ยังจวดซื้อหยังมาให้กินครับ
โอ้
ต้นฮ้อนเลยลอง
คุณพ่อกับเฮ็ด้เองแล้วเนาะ
โอ ย เป็นไรสดร้อนๆด้วย
คุณพ่อกับเสียบแล้ว อ่ะเอาไว้ ได้เลยอ่ะหาเขาซุป เอาใส่ กระบมใส่เข่ารุ่นใหม่
เฮ็ดหยังล่ะเธอ ใส่ข้าวบ่
ใส่เข่าค่ะใส่เข่าค่ะ
โอ้ ใส่ข้าว
โอ้ สุกแล้ววะ สุกแล้วเนาะเขาไหม้มันแป๊บเดียวมันก็สุกเนาะ
แม่นครับ
เขาไหม้
ข้าวไม้ข้าวเดียวนี่แหล้ว
อ้าวหนึ่งหอยต่อ นี่หนึ่งหอยต่อเลยครับพี่น้อง
จ้ะหนึ่งหอยต่อเลยจ้ะแม่จ้ะ
หนึ่งบักหอยต่อเลย อันนี้ก็ใส่ครับ
แม่ซีเรียนของผัว
โอ้
หนึ่งหอยต่อเลยจ้ะแม่ซีเรียนของผัว
หัวกันเดี๋ยวตะเกมพันละ ตะกี้ได้พี่น้องผมกันได้ไหมเด้ประเทศต้องกินดีดีได้พี่น้องหนึ่งเข่ากันหนึ่งไห้ซักคาก็ซักไห้ได้พี่น้อง
อืมอยู่ว่า
เออ สิบอกจังได้อายไป ว่าสิบอกไม่อยากได้มดปุ่มมดสั่นผัดว่า
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นเธอ
โอ้ย ว่าไปซะฟังแนวขำขันว่าให้หมูฟัง
อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่น
ก็คือสว่าเราเหตุงานเราเหตุงานหลายกว่าข่อย แต่ว่าซ้ำกันนั่นละ เราขับรถไปโคเนาะข่อยคนโบกเออ แต่คนข้างล่างเราเหนื่อยกว่าข้างเทิงคนคนขี่รถ
ปวด คู่คู่มือนี่ ปวด ปวดหลังปวดแอวบ่เลยบ่อยากเฮ็ดหยังหลาย
โอ้ยเนี่ยกับผัวคือกันละผัวเอ้ย อะ เออ ไม่เอาละ แบบนี้ยังบ่ติดพี่น้องมันยังบ่ติดอันใส่อันขาดปลาเข่าแล้วมันติดนะเวลาใส่เข่า เนี่ย เก็บ ง่ายๆ
ใส่จ้ะใส่ข้าวจ้ะแม่สีเรือนของผัว
อืม พี่น้องเอาโหลด พี่น้องหนึ่งมาคอยแล้ว หอยขี้กระต่าย ถ้ากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อสุกพี่น้องสุกแล้ว
สุกยังจ้าแม่สีเรือนของผัว
ว่ากู
สุกยังจ้าแม่สีเรือนของผัว
นี่ กูตัวอาปากอ่าละ
สุกแล้วบ่คะ
อ่าละสุกแล้วเนาะ
โอ้สุกแล้วก็ลุยสิคะ
เอา เบิ่งเท่ละได้เนี่ย
อ่ะเทเลยค่ะ อืมเจ้าเจ้าเจ้า
แล้ว น้ำจิ้มกับพร้อมแล้ว
น้ำจิ้มก็พร้อมแล้วบ่ เบิ่งเด้อ โอ้คือแจ่วแท้วะ ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องน้ำจิ้มตาแดง แซ่บๆ
แซ่บบ่
น้ำจิ้มมันแซ่บอยู่
ชิมเบิ่งดู
เบิ่งบักหอยนี่
ชิมเบิ่ง
บักหอยร้อยซาวนี่ ขายขายเอาโหลว่าคนขายก็ได้
อืม
ให้จูบหน่อยหนึ่ง
แม่น
ตัวใหญ่เด้
เป็นไดซิมเบิ่ง มา ซิมนำแน่ สำบายดี
เนาะพี่
สบายดีเด้อ มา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 
เอาเลยค่ะพี่น้อง ฮ้อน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 
โอ้ตัวน้อยๆก็อ้วนดีเด้อ
แม่นอยู่บ่ อย่ามันบ่อ้วน อันนี้เอาใส่เปลือกมันก่อน
สมราคามันแพงอยู่เด้อ
โอ้แพงแพงโหด โอ้ อ้วนอยู่พี่น้องเบิ่งหนาวเต็มจุ่มบุ่ม หอยขี้กระต่ายค่ะพี่น้องกินหอยขี้กระต่ายนำกันเด้อ
ใช่ ตัวใหญ่โดนบางใหญ่
เจ้าว่าหนาก็เต็มเด้อหน่วยใหญ่แม่นบ่
ฮอดฮอด
นั่นมันหอนใช่เนาะ โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้อง
พี่เสียช่วงราคาเด้อเถอะ
บ่ได้กินมาหลายสิบปีล่ะเพราะว่าอยู่หน้าเด้สาบนว่ามีหอยอันขี้กระต่ายพี่น้องมันดับหมดแล้ว ตั้งแต่หอยเชอรี่เข้ามาในหน้าน่ะคือว่ามันข่มขืนเอาหมด หอยโขงหอยปัง โอ้หอยปังตายหมดบ่ตายดอกคือมันเป็นของมันหมดนะ ลูกออกมาก็เป็นหอยเชอรี่หมดนะ โอ้ยแซ่บ อืม อืม
แซ่บแซ่บ
แต่ก่อนเนี่ยอยู่หน้าข่อยได้กว่า ไปเก็บได้เต็มขี้กระตาหอยอันนี้
นะ
อืมแต่ว่ามีหอยเชอรี่
นะหอยจูบผสมมานำเถอะ
อืมหอยจูบหน่อยหนึง บอกหอยปังเนาะก่อนหอยปังมาเก็บอยู่เซ่
หอยจูบ
หอยปังเก็บอยู่เซ่หอยโขงหอยขี้ตายเก็บอยู่หน้าแต่ก่อนเด้ หอยปังเหมือนไข่สีขาวไข่อยู่ท้องคือหอยเชอรี่ไหม
อืม สมัยก่อนไผรู้จักหอยเชอรี่เนาะ
อืมบ่มีดอก
หอยปังอะไรแบบ
ไม่ก็มีดอกหอยเชอรี่ มาแล้ว แพ้เร็วคือจะตายพี่น้องหอยเชอรี่ หอยชนิดเนี่ยตายเลย บ่เหลือเลย อืม เต็มคำเลยชัวร์เลย
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
หน่วยใหญ่เต็มคำผู้รู้เลย เอาปาก ปากกินก้อนห้าเขาเอิญเห็นง่ายก็คือ
ฮอดฮอด
หอนเปล่าเอาแตะหอนเนาะ
อ้าย
เผ็ดปะ เผ็ดได้จังได
แซ่บ น้ำมูกไหลเลย เจอน้ำจิ้ม
ลองเลย
สวงสวง
จิ้มรสเด็ด
สวงว่ะ
ไอ้โข เด้อ จิ้มพี่น้อง
จิ้มส่วนถ้วยหน่อย <laughs> อ่า
อืม กินหน่วยใหญ่ก่อนนะ
มันจิ้มได้แต่หัวเนาะ
อืม กินยังไงใส่
ตอนนั้นแหละจิ้มได้แต่หัวเลย
ก็คือบอกหอยเชอรี่เด้ หอดหอดหอด หน่วยใหญ่ๆพี่น้องนะ หัวใหญ่ๆ อืม
แซ่บๆยอมรับว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ้านจะมีบ่บักหอยอันนั้น
มีอยู่
ยังมีอยู่บ่บ่
บางพื้นที่นะ
เออ
บางพื้นที่ก็มี
แต่อยู่แถวเสงอะเป็นหอยเชอรี่เนาะอยู่ลาวก็ได้ นั่นก็บ่เหลือว่าหอยหน้าเจ้ากะ
อืม ตำหวยตำหูเป็นหอยเชอรี่ไปแล้ว
บ่
หอย
ตายยากหอยเชอรี่เนาะ
หอยเอเลี่ยน
เอเลี่ยนสเปชีส์เด้ กินหน่วยใหญ่เบิ่งเจ้า
หึ
หน่วยใหญ่อยากกินเบิ่ง อยากกินสองหน่วยล่ะแซ่บแซ่บหวานหวาน
หอยใหญ่นี่วะ
เต็มคำเลย
ตัวบากใหญ่หนึ่งนี่
อืมหัวบักใหญ่ไม่เดินบ่
ต่อก่อน
ไม่มีบ่ หอยขัวบ่เอิ้นเนาะ คันบักหอยงุ่มบ่มีดินนั่นปานนี้เนาะ บักหอยอันเข้าปากเด้อพี่น้อง
มันเลี้ยงเอามั้ง
ถามเขาว่าเขาเก็บมาขายเนี่ยเขาหั่นสูบน้ำลงสองมือให้มันแห้งให้มันเข้าปากเนาะ เขาเลยเก็บจังเก็บเอานะ
อืม
อันเอามาขายเลยมันหัดแล้วว่ามันขี้ดิน
คำนี้บางใหญ่นึง
รับ อ่อนบ่
อืม
แซ่บบ่ มันกรอบเนาะมันบ่หยาบเด้
เนื้อแน่น
อือ บ่หยาบ แต่ว่าหน่วยใหญ่มันสิหยาบบ่หยาบเด้ หน่วยนึงหอยหอยจูบ จักใส่หัว คุณ บ่มีหดหัวหอยจูบก็ได้
แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยกดเลย
กินหอยเขาย่างเขาว่า กินหนังเขาเมิด <laughs> ฟินพี่น้องฟิน แสบกินก็ตำบักหุ่งสิแสบเนาะ
อืม
ตำบักหุ่ง หากินหน่อยไง ได้หน่อยๆกันนาเต็มไม่ได้หน่อยๆก็ได้
อืม แซ่บดิ
อืม
อืม
อืมแซ่บหวาน
อืม ขอ
อ่าเป็นตาแซ่บว่ะ
เออ
เออ
แซ่บอยู่จ้า
เออหอยอะไรหอยเชอรี่
หอยขี้กระต่ายค่ะ
หอยอะไรวะ
หอยนา
หอยนาน่ะ หอยนา
หอยมันอยู่ตามนา
หอยอยู่ตามนา
เออ
อืม
หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่ายแต่เดี๋ยวนี้แถวบ้านไม่มีแล้ว หอยเชอรี่ข่มขืนหมด <laughs> ไม่เหลือเลยมีหอยเชอรี่ที่บ้าน อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บๆค่ะ
แซ่บ ถ้าว่าไปกินไรบ้างกีตาร์พูนบ่
อืม
บ่หอย
เอาละ
อ้าวแล้วจะกินข้าวอยู่นั่นบ่
กินพอให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อ
อืม
อ่า
เผ็ดเนาะ <laughs> แต่เป็นเผ็ดเอง อืมแซ่บ เอาบ่ได้ ไปละผัวข่อย
สำบายดี
เอาพี่น้องฉะนั้นคลิปนี้เอาไว้เพียงก็นะคะแค่นี้สายวนเพชรไปละพี่น้องอืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามลิสาบนนี้เถอะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเขามาหาลิสาบนขอบคุณ เอฟ ซี การที่ไม่นะพี่น้องขอไม่คลิปหน้าค่ะ สบายดีค่ะ